มาแล้ว เด็กๆ แย่งกันไม่แย่งกัน ไม่แย่งกันลูก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้อมจะมาชวนทุกคนดูสูตรอาหารไก่ง่ายๆนะคะ ที่ส่วนใหญ่ที่บ้านป้อมใช้สูตรนี้ จริงๆก็จะมีสูตรผักสดนะคะ แล้วก็ผักที่หมักเอาไว้แล้ว วันนี้นะคะจะมาทำสูตรผักสดให้เพื่อนๆดูค่ะ
อันนี้เป็นเศษผักนะคะ เพราะว่าบ้านเรา ขายผักก็จะมีเศษผักเยอะ เราก็จะเอาเศษผักเนี่ยค่ะไปทำอาหารให้ไก่
ก่อนอื่นเราก็ล้างผักให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดก็ได้ค่ะ เพราะยังไงไก่เขาก็กินได้อยู่แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เราหั่นผักกันเสร็จแล้วอันนี้ ทีนี้เราก็จะมาใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เปลือกไข่ค่ะ ตัวนี้เป็นรำข้าวค่ะ ตัวนี้เป็นหัวอาหารสำหรับไก่ไข่นะคะ จริงๆส่วนผสมเราก็กะกะเอาค่ะ ไม่ได้ว่าชั่งตวงเป็นมาตรฐานอะไร แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เกลือใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา เกลือก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมธาตุอาหารไอโอดีนให้กับไก่นะคะ เปลือกไข่ก็จะให้แคลเซียม อันนี้ค่ะเป็นข้าวสุกหรือว่าเศษอาหารที่เหลือจากในครัวนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในเล้าไก่เนี่ยถ้าเขาถ่ายออกมาแล้วค่ะ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบย่อยด้วย เสริมธาตุโปรตีนให้กับไก่ด้วยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ กับประมาณเอา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำเลย ไก่ที่ป้อมเลี้ยงเนี่ย10ตัวนะคะ10ตัวเขาก็จะกินอาหารประมาณวันละ1กิโลค่ะ บางวันก็จะให้ตอนเช้าเวลาเดียวบางวันก็จะให้เช้าด้วยเย็นด้วยค่ะ แล้วแต่เลย แต่วันนี้นี่คือทำสูตรให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรประมาณ 1-2 กิโลเขาก็อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่กันเลยค่ะ มาแล้ว เด็กๆ การอะไรลูก แย่งกันไม่แย่งกัน ไม่แย่งกันลูก ทำล้อยางไว้ให้เขาไข่ใส่ตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ชิน เขาชินกับ ตรงมุมนู้นนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ไก่เนี่ยมี10ตัวนะคะ 3ตัวจะเป็น ไก่ตั้งเลี้ยงมาตั้งแต่2ปีที่แล้วค่ะ ไก่รุ่นใหม่ที่ เลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเลย ตอนนี้ก็เริ่มไข่กันแล้ว เจ้า3ตัวรุ่นพี่อะค่ะ ส่วนมากเขาจะกันน้องไม่ให้กิน เดี๋ยวก็ต้องแบ่งให้น้องไปกินทางนู้นอีกทีหนึ่ง จ่าฝูง ไม่ไข่ตรงล้อยางอะแต่ว่ามาไข่มุมนี้ เห็นไหมคะ เป็นมุมซอกกำแพงบ้าน ไข่ตรงนี้อย่างเดียวเลย อะไรคน ร้องเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ป้อมชวนปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ